สวัสดีครับ พวกเราที่รักทุกคน ผมกำลังจะมาอธิบายเพิ่มเติม หรือจะมาเล่าประสบการณ์ของการเรียนรู้วิชาพลังจักรวาล หรือการเรียนรู้วิชา วาร์ปจิตที่เราเรียกว่าสุดยอดมนุษย์ พันธุ์ใหม่ หรือว่า Supernatural หรือบางคนอาจจะใช้คำว่า Gen Alpha หรือ Generation X Generation Y หรือ Gen Z ซึ่งนั่นหมายถึงกระบวนการของการวิวัฒนาการของมนุษย์ทุกๆคนบนโลกใบนี้ ซึ่งเราได้รู้ความจริงว่า เราเปิดตาที่3อยู่แล้วตามธรรมชาติ การเปิดจักระเป็นวิชาโบราณ ที่ถูกจดจารึกไว้ในคัมภีร์โยคสูตร ของปตัญชลีมหาโยคีผู้ยิ่งใหญ่ หรือแม้แต่ของ ฤาษีรามาจลกะ มหาโยคี ที่พูดเคล็ดลับของจักรวาลภายใน ได้การถ่ายทอดเคล็ดวิชา ของการฝึกลมหายใจ ที่พระพุทธองค์ ทรงเรียกวิชานี้ว่าอานาปานสติ และใช้ในการตรัสรู้ ในการตื่นรู้ของจิตวิญญาณ มันเป็นกระบวนการของจิตสำนึกใหม่ ที่เราจะต้องทำความเข้าใจร่วมกันว่าตาที่3เนี่ยมันเปิดโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ไม่ว่าเราจะปฏิบัติจิตหรือไม่ก็ตาม มันจะมี การเปิดสวิตช์ third eye หรือตาที่3จากต่อม pineal gland ที่อยู่ท้ายทอยเชื่อมกับต่อมกลางหน้าผากของเราที่เรียกว่าจักระที่6หรือว่า third eye หรือตาที่3หรือศิวเนตรหรืออุณาโลม ที่อยู่กลางหน้าผากของเรานี่แหละ หรือจุดศูนย์กลางของกลางหน้าผากที่เราเรียกว่าจักระที่6หรือว่าจักระ จิต หรือเราเรียกว่าจุดของการเชื่อมจักรวาลที่เรียกว่าญาณทวาร หรือจุดแห่งพระเจ้าจุดแห่งพุทธะจุดแห่งความตื่นรู้เบิกบาน ที่อยู่ในแกนกลางสมอง ของต่อมแกนดูล่า ที่เชื่อมกับ กลางหน้าผากของเราไปจนถึงท้ายทอยเกิดพลังอำนาจที่ทำให้เกิดปฏิสสารหรือว่าเกิดการสั่นสะเทือนทางควอนตัม ที่ทำให้เกิดพลังงานของความซาบซึ้งตาตรึงใจความรู้สึกของความรู้สึกปิ๊งแวบ ความรู้สึกของความคิด ที่มันเฉียบคมความเป็นอัจฉริยะที่เกิดขึ้นจากพลังงานของจิตเหนือสำนึกหรือ Super Consciousness เมื่อเราทำความเข้าใจแล้วว่าจิต จิตใต้สำนึกของเราสามารถเปิดตาที่3ได้โดยอัตโนมัติ ซึ่งเกิดขึ้นจากการฝึกฝน จากการใช้ชีวิตจากประสบการณ์ของการเป็นมนุษย์ จากการเรียนรู้ โลกภายใน จากการค้นพบความสงบหรือจิตสติหรือสติที่เกิดขึ้นในจิตทำให้การตื่นรู้ของจิต ได้เกิดขึ้นโดยฉับพลันมันก็คือการเปิดตาที่3เครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า Aura Photography ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ได้รับ การประดิษฐ์หรือว่าการค้นคว้าจากนักวิทยาศาสตร์ ที่พัฒนามาจากกล้องเกอเรียนกล้องที่ถ่ายพลังงานของสิ่งมีชีวิตทั้งมวล สามารถถ่ายภาพออร่า ของคลื่นพลังแม่เหล็กในตัวเราให้ออกมาเป็น พลังที่สามารถอธิบายวิเคราะห์ หรือว่าเจาะจงไปยัง พลังงานชีวิตของเราตั้งแต่ศีรษะ จรดปลายเท้าซึ่งมันมีเครื่องอ่านออร่าหรือเครื่องมือที่เรียกว่า Aura Photography ที่ The Master Coach เช่นเดียวกันใครที่สนใจ ที่จะมาให้ผมอ่านออร่าหรือวิเคราะห์ออร่าให้ก็สามารถติดต่อมาที่ The Master Coach Academy ได้ ส่วนพวกเราที่สนใจเรื่องการเปิด Third Eye เปิดสวิตช์ ความหมายก็คือมันเราเปิดกันอยู่แล้ว ตั้งแต่ 10% 20% 30% 40% จนถึง 100% คนที่มีชีวิตมี จิตวิญญาณมีความสำนึกรู้ มีสติสัมปชัญญะครบถ้วน จะมีการเปิด ตาที่3หรือ Third Eye ขึ้นโดยกระบวนการของการทำงานอัตโนมัติของจิตไร้สำนึกที่เราเรียกว่า unconsciousness ที่เชื่อมกับเซลล์สมอง96ล้านเซลล์ที่อยู่ในแกนกลางสมองของเรา ซึ่งประกอบด้วยสมองซีกซ้ายและสมองซีกขวา รวมทั้งในแกนกลางสมองของเราก็ยังประกอบด้วย คลื่นไฟฟ้าและสนามพลังงานที่เรียกว่าโรงงานนิวเคลียร์เป็นปฏิบัติการของ โรงงานนิวเคลียร์ที่ว่าเรียกว่าโรงงานนิวเคลียร์ฟิวชัน คือมันจะเกิดการ spark เกิดการตื่นรู้เกิดการเชื่อมต่อจนเรารู้สึกได้ว่า ตาที่สามของเราทำงาน เช่นเราจะรู้สึกสงบเราจะรู้สึกอิ่มเต็มเราจะรู้สึกมีสติอย่างลึกซึ้งหรือเราจะรู้สึกว่าความคิดของเรามันแตกฉานขึ้น นั่นหมายถึงตาที่สามของเรามีการ พัฒนาหรือมีการได้รับสภาวะของการกระตุ้นตามธรรมชาติของมันตามเปอร์เซ็นต์จาก 10% 20% 30% จนถึง 100% ส่วนใหญ่คนทั่วไป ที่ใช้สมอง ในคลื่นของ beta wave คือประมาณ10 15 ถึง 20 เฮิรตซ์ขึ้นไป ก็จะมีคลื่น beta wave หรือ brain wave ซึ่งเป็นคลื่นสมองซึ่งมีตาที่3ที่ถูกเปิดสวิตช์อยู่ประมาณ 10% 20% แต่คนที่มีสมาธิคนที่ฝึกจิตคนที่รู้จักโปรแกรมจิต ก็จะมีประสบการณ์เหนือกว่านั้นคือมีความสงบมีคลื่นสมองเป็นระเบียบมีความ ลึกซึ้งและก็มี high level คือพลังงานที่ปราณีตขึ้นสมองก็จะเป็น alpha wave ประมาณ7 ถึง 9 เฮิรตซ์และตอนที่เราเป็น theta wave ก็ประมาณ 5 ประมาณ 5 ถึง 3 5 ถึง 7 wave 7 เฮิรตซ์ 5 ถึง 7 เฮิรตซ์เนี่ยความถี่ในสมองของความเร็ว ของสนามพลังงาน ที่เกิดปฏิกิริยาในระดับของความรับรู้ ส่วนตอนที่เราเข้าสู่ cosmic wave ก็ประมาณ 1 ถึง 3 หรือ 4 เฮิรตซ์คือเป็นคลื่นจักรวาล ซึ่งอยู่ในช่วงที่เราหลับลึกมากไม่รู้ตัวแต่ตอนที่เราพลิกขั้วพลิกสมองเกิดการปรับขั้วขึ้นมาโดยแบบฉับพลันที่เรียกว่าการเจริญสติหรือการ รับรู้ในระดับ ของการตื่นรู้ในระดับวิปัสสนาญาณตรงนี้คลื่นสมองจะเป็น gamma wave ตั้งแต่ 40 เฮิรตซ์จนถึง 101 เฮิรตซ์ ซึ่งแน่นอนจากการค้นคว้าจากการ ทำ case study หรือว่าเรียนรู้ในระบบ ของการวาดโค้ดที่ผมได้ดูแลคนหลายร้อยหลายพันคนตลอดเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา ทำให้ผมรู้ว่าเมื่อเราเปลี่ยนคลื่นสมองให้เป็นคลื่นพิเศษในระดับของ gamma wave ได้และมีย่านความถี่อยู่ในระดับ 40 เฮิรตซ์ถึง 101 เฮิรตซ์อยู่บ่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนในขณะนี้ที่ผมรู้สึก ถึงกระแสจิต ที่เป็นพลังของ gamma wave สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมคือจะรู้สึกถึงพลังงานที่มันกระฉับกระเฉง กระชุ่มกระชวย มีชีวิตชีวา มีความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความปรารถนาดีที่เต็มด้วยพลังงานแห่งความรัก ทำให้เรารู้สึกถึงการสลายขั้วสลายตัวตนสลายเปลือก ทำให้เรารู้สึกถึงเป็นอิสระจากข้อจำกัด ไม่มี limit ชีวิตเต็มที่เต็มร้อยเต็มที่กับชีวิตเต็มร้อยกับตัวเอง เหมือนเราจะบอกตื่นขึ้นมามันไม่เต็มร้อยมันรู้สึกมันไม่มีชีวิตชีวามัน ขาด inspiration มันขาดแรงบันดาลใจมันขาด passion มันขาด passion passion คืออะไรขาดพลังงานที่จะรู้สึก enjoy มันขาดอะไรโดพามีนสารที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาของความรู้สึกพึงพอใจ สารที่ทำให้เรารู้สึกถึงความมีชีวิตชีวาหรือความสงบสุขอย่างสารเซโรโทนินสารเมลาโทนินสารเอนโดฟินที่หลั่งจากต่อมหมวกไต ดังนั้นกระบวนการของการค้นพบความลับของชีวิตค้นพบจิตวิญญาณที่ทรงพลังซึ่งมันอยู่ใน ตัวเรานี่เองอาณาจักรที่เราอาจจะลืมเลือน หรือไม่รู้ว่ามันอยู่ในตัวเรา มันอยู่ในจิตวิญญาณของเรา มันอยู่ใน unconsciousness มันคือภูเขาน้ำแข็งที่ถูกซ่อนตัวอยู่ใต้ผิวน้ำใต้มหาสมุทรใต้ท้องทะเล และภูเขาน้ำแข็งนี้ ได้เก็บงำ ประกายแห่งชีวิตของเราไว้ และเมื่อเราพังทลายภูเขาน้ำแข็งได้ ส่วนที่โผล่ขึ้นมาเหนือผิวน้ำที่เป็นภูเขาน้ำแข็งเป็นเพียงภาพลวงตาส่วนที่ถูกค้นพบใต้ผิวน้ำที่เป็นส่วนต่อของภูเขาน้ำแข็งก้อนมหึมา คือความลับของชีวิตคือสิ่งที่เรียกว่า super consciousness supernatural ที่ทำให้เราค้นพบ พลังงานอันแสนมหัศจรรย์ที่เราเรียกว่าความเป็นพระเจ้าความเป็น supernatural ความเป็น จิตเหนือสำนึกจิตมนุษย์พันธุ์ใหม่ ซึ่งนั่นหมายถึงการสื่อสารในระดับอะตอมระดับเซลล์ระดับ DNA จนทำให้เกิดปฏิกิริยาทางควอนตัมที่เรียกว่า quantum field คือความรู้สึกที่มันเบิกบาน ความรู้สึกที่มันมีชีวิตมีสติมีความทะยานมีความพุ่งทะยานมีความกระตือรือร้นมีความกระฉับกระเฉงมีความกระชุ่มกระชวยมีความ ตื่นรู้และมีชีวิตชีวาหรือเบิกบาน ทั้งหมดนี้คือกระบวนการที่เกิดขึ้นในระดับของการ warp code หรือการจูนจิตที่เราเรียกว่าการ สั่นสะเทือนอานุภาพของ Third Eye หรือตาที่3ผมขอยืนยันกับพวกเราอีกครั้งหนึ่ง ผมขอยืนยัน กับพวกเราอีกครั้งหนึ่งโปรดฟังซ้ำ ว่าตาที่3นั้นทุกคนเปิดแล้วตามธรรมชาติ คนที่ตาที่3จะเปิดน้อยมากหรือแทบไม่ได้เปิดเลยแค่1 หรือ 2% ก็มักจะเป็นคนที่มีความผิดปกติทางสมอง ความพิการของการได้ยินหรือประสาทสัมผัสทางหูหรือตา เป็นผู้พิการทางหูหรือพิการ ในประสาทสายตา หรือผู้ที่มีความผิดปกติทางสมอง แต่ใน พฤติกรรมที่ปรากฏขึ้นจากพวกที่มีปฏิกิริยาชัดเจนคือพวกศิลปินนักดนตรี นักปราชญ์นักเขียน หรืออะไรหรือนักธุรกิจหรือคนรุ่นใหม่ที่รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยไม่ได้เกิดมาเพียงแค่ สร้างความสำเร็จในโลกวัตถุ เท่านั้น ธีมใหม่ของโลก หรือสิ่งที่เรียกว่า ความปรารถนาของมนุษย์ยุคใหม่มันไม่ใช่อยู่ที่การทำงานหนักแต่คือการเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตใช้ชีวิตได้คุ้มที่สุดใช้ชีวิตให้เต็มคาราเบลใช้ชีวิตให้สุดขีดไปเลย เมื่อเราเข้าใจแบบนี้แล้วก็แสดงว่าโลกกำลังเข้าสู่วิวัฒนาการที่มันเหนือกว่าเดิม สามารถใช้ชีวิตได้ดีกว่าเดิมสามารถเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของเราได้สามารถใช้ชีวิตอย่างคนที่ ตระหนักรู้ในคุณค่า ของชีวิตอย่างแท้จริง ไม่เป็นคนเคร่งเครียดจนเกินไปไม่เป็นคน พร่ำเพ้อจน จนกลายเป็นคนที่ เลื่อนลอยจนกลายเป็นคนที่ชอบ หัววอน แต่เป็นคนที่กล้าใช้ชีวิตในแบบของคนที่ใช้สติสัมปชัญญะใช้ปัญญาญาณใช้ความตื่นรู้ของชีวิตในการขับเคลื่อนในการ พลิ้วไหวไปกับชีวิตที่มันยอดเยี่ยมไปกับชีวิตที่มันเหนือกว่าไปกับชีวิตที่ใช่กับคนที่เราเป็นผู้เลือกคือตัวเราเองเลือกที่จะใช้ชีวิตที่ใช่เลือกที่จะใช้ชีวิต ที่เราเชื่อ และศรัทธาในสิ่งที่เหนือกว่าในสิ่งที่ดีงามในสิ่งที่สุดยอดในสิ่งที่เป็น the best ในสิ่งที่เป็น excellent ในสิ่งที่เป็น exclusive ในสิ่งที่เป็น the best the best version ใช้ชีวิตในแบบที่เป็น the best version ใช้ชีวิตในเวอร์ชันที่ดีที่สุดใช้ชีวิตในเวอร์ชันที่ดีที่สุดใครมีประสบการณ์นี้บ้าง ใช้ชีวิตในเวอร์ชันที่ดีที่สุดชีวิตที่เล่นเกมเหนือโชคชะตาชีวิตที่เป็นนาย เหนือพรหมลิขิตชีวิตที่จะรู้สึกถึงชีวิตในแบบของคนที่ไม่ใช่ AI หรือหุ่นยนต์ภูมิอะไรภูมิปัญญาประดิษฐ์ไม่ใช่ปัญญาประดิษฐ์แต่เราคือชีวิตที่มีเลือดเนื้อมีดวงวิญญาณและมีความเป็นสุดยอดมนุษย์มีความเป็นสุดยอดมนุษย์ ในตัวของเราใช่หรือไม่ ทุกช่วงเวลาจึงเป็นช่วงเวลาที่เรากำลัง reset ระบบอัปเกรดตัวเอง เรากำลัง up version เรากำลังอัปเกรดเรากำลัง ascension เรากำลัง evolution วิวัฒนาการเรากำลัง leap เรากำลังก้าวกระโดด ซึ่งเป็นภาษาทางฟิสิกส์ว่า quantum leap หมายถึงอนุภาคของอิเล็กตรอนที่อยู่ภายในการหมุนรอบอะตอมหรือนิวเคลียสมันกระโดดข้ามโปรตอน แล้วไปสร้างวงจรใหม่ภาษานักควอนตัมฟิสิกส์เรียกปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทางฟิสิกส์นี้ว่าการเกิดสภาวะของวงจรใหม่ที่เราเรียกว่า quantum leap แต่ในกระบวนการของจิตผมใช้คำว่า spiritual leap หรือ spiritual jumping ซึ่งมันเป็นการโค้ดที่เราเรียกว่า warp experience หมายถึงประสบการณ์ที่ทำให้เราคิดได้เหนือกว่าเดิมทำให้เราใช้ชีวิตที่ใช่ใช้ชีวิตได้เหนือกว่าที่เราเคยเชื่อใช้ชีวิตได้เหนือกว่าที่เราเคยเข้าใจเราไปได้ไกลมากกว่าที่เราเคยไปแล้วเรามา ถึงตรงนี้ได้มากกว่าที่เราเคยคิดว่าเราจะมาถึงที่นี่และเราจะไปได้ไกลกว่านี้ หรือได้รับประสบการณ์ที่สุดยอดได้มากกว่านี้มากกว่าที่เราเคย เชื่อมากกว่าที่เราเคย คาดหวัง มันคือประสบการณ์มันคือสุดยอดที่เราเรียกว่า spiritual experience ประสบการณ์ที่สุดยอดที่สุดประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด ultimate เป็นสภาวะที่มันทะลุทะลวง เหมือนสินค้าพรีเมียมเหมือนการใช้ชีวิตแบบ exclusive ใช้ชีวิตแบบ first class ใช้ชีวิตแบบ cool cool ฟินฟิน สุดขีดเวอร์วังอลังการไปเลย ทั้งหมดนี้แหละคือการเข้าสู่กระบวนการของชีวิต ที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราสามารถเลือกใช้ชีวิตให้ยอดเยี่ยมได้ ฉะนั้นการเปิดตาที่3โปรดฟังซ้ำอีกครั้งก็คือเป็นการกระตุ้นการทำงานของต่อมไร้ท่อให้มันมีอานุภาพเข้มข้นขึ้นจาก 10% 20% ของคนธรรมดา ก็กลายเป็น 30 40 50% จากคนที่เป็น normal ก็กลายเป็นคนที่เป็น advanced เป็น premium เป็น exclusive เป็น excellent ส่วนคนที่โปรแกรมจิตวิปัสสนา หรือตื่นรู้ในระดับของการฝึกฝน กระบวนการของจิตใต้สำนึกหรือการเชื่อมต่อกับ super consciousness หรือจิตเหนือสำนึกแล้วเราก็สามารถกระตุ้นตาที่3ที่เรียกว่าเปิดสวิตช์ตาที่3ได้ถึง 70-80% หรือมากกว่านั้น ดังนั้นในคอร์สพิเศษ ที่มาพร้อมกับการจูน ที่จะเกิดขึ้นอย่างชัดเจนและตรงไปตรงมาที่สุดเพียงแค่3คนที่ได้รับสิทธิ์นี้ในวันที่11 11 11 11 พฤศจิกายนวันที่11พฤศจิกายนนี้ขอให้พวกเราแจ้งความจำนงมาเพื่อจูนกับผมแบบตัวต่อตัว one by one ในกระบวนการของการ warp code experience การถอดรหัสจิตใต้สำนึกการจูนระบบจิต วิญญาณ ที่ทำให้เรารู้สึกกับชีวิตแบบ fulfill เต็มที่กับชีวิตเต็มอิ่มกับหัวใจตื่นรู้แบบสุดขีดสุดชีวิตสุดโลกสุดวิญญาณ เข้าถึงพลังงานของ Higgs boson พลังงานของพระเจ้าที่เราเป็นผู้ ค้นพบตัวเราเองจิตได้ค้นพบผู้รู้และผู้รู้ก็เป็นอิสระ จากสมมุติก็เข้าสู่วิมุตติผู้รู้เป็นอิสระจากสิ่งที่ถูกรู้จากสิ่งสมมุติเข้าไปสู่ความเป็นวิมุตติออกจากมายาเข้าไปสู่ความเป็น supernatural เข้าไปสู่ความเป็นมนุษย์พันธุ์ใหม่ เข้าไปสู่ชีวิต ที่ล้ำเลิศเข้าไปสู่ชีวิตที่เลิศล้ำเข้าไปสู่ชีวิตที่ อะไร ที่ปลดปล่อยและเป็นอิสระจากพันธนาการทั้งมวลโดยเฉพาะความคิด ไม่ตกเป็นทาสหรือถูกครอบงำจากความคิดไม่ถูกล้างสมองจากโลกหรือเมทริกซ์หรือโฮโลแกรม ที่มันทำให้มนุษย์ติดยึดอยู่กับ วัตถุและมายาติดยึดอยู่กับความเป็นสสารจนทำให้เราติดกับอยู่กับ โลกสมมุติโลกวัตถุ จนลืมไปว่าเรามีชีวิตที่อยู่เหนือวัตถุเราไม่ได้เป็นเพียงร่างกายเราไม่ได้เป็นเพียง ชีวิตแต่เราคือจิตวิญญาณเราคือจิตอมตะเราคือธาตุรู้เราคือวิมุตติญาณทัศนะเราคือจิตแห่ง ผู้สร้างเป็น creator ดังนั้นกระบวนการของการค้นพบจิตวิญญาณจึงเป็นวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ควอนตัมที่อธิบายถึงการ warp code เข้าสู่ความเป็นอมตะนิรันดร์เข้าสู่ความเป็นผู้ตื่นผู้รู้ที่สลายตัวตนเข้าสู่ความเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ที่เรียกว่า Supreme Soul ดวงวิญญาณอมตะดวงวิญญาณสูงสุดที่เราเรียกตัวเองว่า ประสบการณ์แห่งการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแบบสุดขีดตื่นแล้วตื่นอีก ตื่นแล้วตื่นอีกแต่ไม่มีใครปลุกใครให้ตื่นได้ ตื่นแล้วตื่นอีกแต่ไม่มีใครปลุกใครให้ตื่นได้ ทุกคนมีหน้าที่ปลุกตัวเอง และเป็นแสงสว่างให้กับตัวเองทุกคน จะต้องค้นพบ จิตวิญญาณที่มันลุกโชนลุกโพล่งขึ้นในดวงใจและแก่นแท้ในอาณาจักรที่เรากำลังค้นพบที่มันซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกอันทรงพลังที่มันซุกซ่อนอยู่ใน subconsciousness unconsciousness เพื่อเชื่อมต่อกับ super consciousness หรือจิตเหนือสำนึกที่มันกำลังสั่นสะเทือนอานุภาพของพระเจ้า ที่ทำให้เรารู้สึกถึงความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ความโชคดีความอิ่มเต็มความมั่งคั่งร่ำรวย และความสุข ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราอย่างแท้จริง ใครทำใครได้ใครถึงคนคนนั้นก็จะรู้คนที่รู้คือคนที่เข้าถึงคนที่เข้าถึงคือคนที่เข้าไปรู้และคนที่เข้าไปรู้คือคนที่ค้นพบสัจธรรมคนที่ค้นพบกฎแห่งจักรวาลกฎ แห่ง วิทยาศาสตร์ของฟิสิกส์กฎแห่งธรรมชาติสูงสุดที่เราเรียกว่าสัจธรรมที่เราเรียกว่าสัจธรรม ดังนั้นวันนี้เรากำลังรู้สึก กับชีวิต ในฐานะของจิตวิญญาณที่กำลังตื่นขึ้นมาจากความหลับไหล ในฐานะของอานุภาพของชีวิตที่มันกำลังหลอมรวมผ่านเลือดเนื้อผ่านลมหายใจผ่านจิตผ่านวิญญาณผ่าน ความรู้สึกผ่านแสงออร่าที่ผมใช้คำว่า พลังงานของ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสนามแม่เหล็ก หรือ biofield หรือสนามพลังงานชีวิตที่เรามีเครื่องถ่ายภาพออร่า ที่จะวิเคราะห์พลังงานชีวิตพลังจิตใต้สำนึกวิเคราะห์ถึงจิตวิญญาณของพวกเราทุกคนพวกเราสามารถ มาลงทะเบียนเพื่อใช้บริการได้ที่ The Master Coach Academy เช่นเดียวกับเตียงควอนตัม ที่เป็นเทคโนโลยีของเยอรมนีที่ผมได้ นำมาทดลองและค้นคว้าในเรื่องพลังงานของ The Spiritual Energy หรือ The Cosmic Universe หรือพลังจักรวาล หรือ Cosmic Energy มันเป็นพลังของพระเจ้ามันเป็นพลังของผู้สร้างมันเป็นพลังที่เกิดขึ้นจากการหลอมรวมการเจียระไนการตกผลึก ที่ทำให้เรารู้สึกกับชีวิตของเราอย่างแท้จริง และทั้งหลายทั้งสิ้นนี้คือการ confirm ว่าเราจะใช้ชีวิตเหมือนเดิมไปทำไมเมื่อเราสามารถ เลือกที่จะใช้ชีวิตให้ดีกว่าเดิมได้เราค้นพบอัลกอริทึมหรือวิธีการใช้ชีวิตได้เหนือกว่า เราค้นพบกระบวนการแห่งความสำเร็จที่เป็นวิทยาศาสตร์ของความอุดมสมบูรณ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองวิทยาศาสตร์ของความเป็นแก่นแท้ของความเป็นชีวิตวิทยาศาสตร์ของความเป็นสุดยอดมนุษย์วิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ของความเป็นจริงในระดับของทุกสิ่งในระดับของ universe ในระดับของพระผู้สร้างในระดับของพุทธสภาวะในระดับของการตื่นรู้สุดขีดสุดชีวิต เราถึงต้องใช้วิธีการ warp code วิธีการจูนจิตตัวเองเพื่อค้นพบรหัสลับของความสำเร็จในระดับ DNA ระดับที่เราจะรู้สึก กับชีวิตแบบไร้ขีดจำกัดแบบไม่มี limit เป็น infinity เป็น infinity และความรู้สึกนี้ คือการต่อวงจรของความสำเร็จที่เกิดขึ้นเมื่อเราเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างคนที่อุดมสมบูรณ์และ ร่ำรวย และสำเร็จ อุดมสมบูรณ์และมั่งคั่งร่ำรวย ชีวิตที่เราเป็นผู้สร้างและสร้างชีวิตที่มันเหนือกว่าด้วยการใช้ชีวิตเพื่อให้โลกตื่นตะลึงด้วยการใช้ชีวิตเพื่อจิตวิญญาณดวงนี้ ได้จดจำถึงความรู้สึกอันแสนมหัศจรรย์ที่เขาได้ลงมาเกิดและใช้ชีวิตอยู่บนดาวเคราะห์นี้ใช้ชีวิตให้สุดยอดที่สุดกับโรงเรียน ที่มันเต็มไปด้วย ประสบการณ์ที่สุดยอดมากมายบนดาวเคราะห์ดวงนี้ โลกคือโรงเรียน สอนจิตวิญญาณที่ทำให้นักเดินทางอย่างพวกเราทุกคน ได้สวมบทบาทของอินเดียนาโจนส์นักเดินทางผู้แสวงหาความจริงของชีวิตผู้ค้นพบความอุดมสมบูรณ์ ของจิตวิญญาณจากการค้นพบ พลังอำนาจของพระเจ้าหรือพลังงานอำนาจของชีวิตที่มีอยู่ในตัวเราเองกระบวนการนี้แหละคือกระบวนการที่ทำให้พวกเราทุกคนมาเจอกันในวันนี้และผมเชื่อว่าในวันที่11เดือน11นี้วันที่11พฤศจิกายนนี้จะมีพวกเราที่ตัดสินใจมา warp code มาจูนกับผมแบบตัวต่อตัวจูนกับผมเข้าสู่รหัสลับเพื่อถอดสมการ ในระดับของ DNA ผ่านอะตอมผ่านยีนผ่านโครโมโซมผ่านอนุภาคของชีวิตผ่าน อะตอมผ่านจิตวิญญาณที่เราเรียกว่า supernatural หรือ super consciousness และแน่นอนท่านที่กำลังตัดสินใจ pre-order หนังสือเล่มใหม่ที่ชื่อ111ข้อกฎจักรวาลทางจิตวิญญาณ111ข้อกฎจักรวาลทางจิตวิญญาณ The Spiritual Law of the Universe The Spiritual Law of the Universe กฎจักรวาลทางจิตวิญญาณ111ข้อจะเป็นคำตอบที่ทำให้เราสามารถย่นย่อระยะทางสู่เป้าหมายที่เราปรารถนาสู่ความใฝ่ฝันที่ยิ่งใหญ่สู่ชีวิตที่เราเป็นผู้เลือกสู่กฎแห่งแรงดึงดูด The Law of Attraction สู่พลังแห่งพระเจ้าสู่ความสำเร็จที่ไม่มี limit สู่ชีวิตที่ไม่มีขีดจำกัด มันคือคำตอบที่พวกเราทุกคนสามารถจะจับจอง Pre-order หนังสือเล่มนี้ในราคาพิเศษที่สุดและผลิตตามจำนวนของผู้สั่งและเป็นหนังสือเล่มเดียวในชีวิตที่ผมได้ใช้การเชื่อมต่อกับ The Universe การ channeling กับอับราฮัมฮิกกับเคอร์คูเดียนไคออน หรืออีกหรือแม้แต่พลังไร้รูปที่ทรงภูมิปัญญาต่างๆทั่วทั้งจักรวาลผ่านหนังสือเล่มนี้เพื่ออธิบายและถ่ายทอดความลับของชีวิตผ่านความจริงของจักรวาลความลับของจักรวาลผ่านความจริงของชีวิตเพื่อไขรหัสหรือพบ กับตะเกียงวิเศษ พบกับจินนี่หรือยักษ์ในตะเกียงเพื่อเนรมิตเสกชีวิตให้เราได้ตามใจปรารถนาเสกชีวิตที่เราปรารถนาด้วยหัวใจที่เราเข้าถึงมันด้วยความสำเร็จที่ไม่มีขีดจำกัดถ้าคุณพร้อมแล้วที่จะใช้ชีวิตไม่เหมือนเดิมและเลือกที่จะใช้ชีวิตได้ดีกว่าเดิม คุณจะรออะไรอยู่อีกเล่าคุณจะรออะไรกันอีกเล่าคุณจงเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเราจงเลือกสิ่งที่ดีที่สุดทุกคนจงเลือก สิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง และนี่คือกระบวนการของการ warp code ที่ผมเชื่อว่าเราทุกคนจะมีประสบการณ์ที่สุดยอดเช่นเดียวกับผม สวัสดีครับ